ครับวันนี้ก็มีความดีใจด้วยนะครับ กับครอบครัวหนึ่งนะครับ ที่หายเป็น ผู้ป่วยโควิดนะครับ ก็จะออกที่พักกันครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันครับผมว่า เป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงครับ มีญาติมารอรับด้านนอก เจอกันครับ ครับตอนนี้ก็ มีที่ผู้ป่วยหายจากโควิดนะครับหายแล้วเดี๋ยวผมไปให้ครับ ครับ ยินดีด้วยครับผม <laughs> ครับ ได้กลับบ้านแล้วครับ ครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ครับผมก็ยินดีนะครับ จาก ผู้ป่วยโรคโควิดนะครับ ได้หายได้เดินทางกลับบ้านพบครอบครัวครับ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ ครับก็อีกหนึ่งภารกิจนะครับ ที่ว่าผมต้องอยู่ยันถึง2 ทุ่มนะครับเวรผม เดี๋ยวเรามาดูครับว่าวันนี้เราออกกันกี่รายกี่เคสครับ